ฝนตกจะครบเดือนแล้ว ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดเลยเหรอเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกันนะ โลกเราเปลี่ยนแปลงไปแล้วเหรอ ดูสิ ตกใหญ่เลย เฮ้ย ตกแบบไม่ลืมหูลืมตา มีหวัง น้ำท่วมโลกแน่ๆ ถ้าตกแบบนี้ ดูนั่นสิ น้ำเริ่มมาเยอะแล้วนะน่า ฮึม และเราดันไปปลูกบ้านแถวนั้นซะด้วย จะย้ายก็ย้ายไม่ได้ เพราะบ้านราคาตั้งหลายล้าน จะทิ้งไปก็เสียดาย แต่ก็คงไม่เป็นไรหรอกน่า เดี๋ยวก็คงจะดีขึ้นเอง ฮึม แม่ยังไม่กลับเลย เธอไม่เป็นห่วงแม่หรือไง แหมแม่ไปซื้อของเดี๋ยวก็กลับหน้า แม่บอกไม่ได้ไปซื้อของ แม่บอกว่าไปสำรวจเมือง เอ้า แม่กลับมาแล้วนี่นา บอกแล้ว แม่เขากลับมาแล้ว พี่เป็นห่วงเกิน เป็นยังไงบ้างคุณ เฮ้ย ยังเลยค่ะ น้ำก็ยังสูงอยู่ แต่ฉันว่า อะไรเหรอ คุณอย่าบอกนะ ว่าฝนจะตกทุกวันอย่างนี้ นี่ก็เดือนหนึ่งแล้วนะคะ ฉันว่า เราเตรียมพร้อมก่อนดีกว่าไหมคะ ข้าวสารอาหารแห้ง ฉันว่ามันคงไม่ถึงกับท่วมบ้านเราหรอกนะคะ แต่ว่าซื้อไว้ก่อน อืม ใช่ ซื้อไว้ก่อนก็น่าจะดี เดี๋ยวผมจะไปเป็นเพื่อนคุณนะ ไม่ต้องหรอกค่ะ ฉันไปคนเดียวไหว อีกอย่างหนึ่งคุณดูลูกเถอะ เพราะว่าน้ำเนี่ยเต็มไปหมดเลย ถ้าลูกตกน้ำมาจะยุ่งนะคะ นี่ หนึ่งสอง ห้ามไปเล่นน้ำนะลูกนะ เข้าใจไหม ตกลงไปพ่อกับแม่ก็ช่วยไม่ได้ เสียดายจังเลยนะคะ ช่วงนั้นเราไม่ได้ให้ลูกหัดเรียนว่ายน้ำ ไม่อย่างนั้นแล้วก็ ป่านนี้ก็คงจะเก่งแล้ว แม่คะ หนูไม่อยากว่ายน้ำค่ะแม่ ครับ ใช่ ไม่เป็นไร เดี๋ยวแม่จะสอนเอง รับรอง เก่งแน่นอน คุณเนี่ยน่าจะสอนลูกว่ายน้ำ งั้นคุณก็สอนไปสิคะ เดี๋ยวฉันไปซื้อของก่อน อยู่ว่างๆคุณก็สอนลูกว่ายน้ำไปก่อนนะคะ มันไม่ยากหรอกค่ะ ว่ายแป๊บเดียวก็น่าจะเป็นเหมือนปั่นจักรยานไหม ฉันว่ายแป๊บเดียวมันก็เป็นแล้วนะน้ำอ่ะ ลอยตัว ท่ากบผีเสื้อ โอ๊ย จริงสิ เงินในบัญชีเรามันก็เหลือเยอะอยู่นะ เราจะต้องซื้อของให้มากๆ เหมาไปเลยดีไหม เหมาซุปเปอร์ เหมาห้าง อันนั้นก็เวอร์ไป แล้วถ้าน้ำมันท่วมเยอะ ของที่เราเหมามาหมด มันอาจจะลอยน้ำไปก็ได้ <coughs> น้องสาว พี่ขอเป็น ข้าวบะหมี่ มาม่า น้ำ แล้วก็ เอ่อ ช็อกโกแลตขนมอะไรเงี้ยจัดให้พี่ด้วยนะ พี่ซื้อสองแสนเลยจ้ะ จัดมาให้หมดสองแสนเลยนะ เข้าใจไหม อะไรก็ได้ที่มันกินได้อะ อยู่ได้นานๆ เข้าใจไหม พอไหมนะสองแสน งั้นเอาห้าแสนเลยละกัน โอ้พี่ ห้าแสนนี่แทบจะหมดร้านเลยนะ พี่จะซื้อไปทำไมเยอะแยะ อย่างกับน้ำท่วมโลกเนี่ย <laughs> ก็ไม่รู้สิ น้องไม่เห็นแล้วเนี่ยว่าฝนมันตกตั้งเดือนนึงแล้ว ยังไม่หยุดเลย บ้านพี่จากน้ำแห้งๆ จนตอนนี้มันขึ้นมาเยอะแล้วนะ เราต้องเตรียมความพร้อมรู้หรือเปล่า อืม ไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่ บ้านหนูอยู่บนภูเขา บ้านอยู่บนภูเขา ใช่ ครั้งหน้า ฉันต้องปลูกบ้านที่ภูเขาสักหลังดีกว่า ก่อนอื่น ซื้อราเมง ซื้อข้าวกล่อง เออ นะคะ ขอข้าวกล่องสัก สามสิบชุดนะคะ โอเคได้เลยหลิน เออ นะ ยังไม่ปิดร้านอีกเหรอคะเนี่ย หนูกลัวว่าต่อไปน้ำจะท่วมเมืองนะคะนะ อืม ไม่กลัวหรอก โอเค งั้นหลินไปก่อนนะคะ โอ้ย ไม่มีใครตื่นตูมเหมือนฉันเลยเหรอเนี่ย มีหน้าล่ะฉันเกิดปีกระต่าย ก็คือกระต่ายตื่นตูม คือต้องตื่นทุกอย่าง ฉันต้องแบบว่า เตรียมความพร้อม พ่อจะไปไหนครับน่ะ ไปดูแม่ว่าแม่มาหรือยัง ก็น่าจะใกล้มาแล้วนะคะพ่อ ฮึม อะไรเนี่ย น้ำท่วมเหรอ ท่วมอีกแล้วเหรอเนี่ย อืม เหมือนจะสูงขึ้นเลยนะเนี่ย เอายังไงดีเนี่ย แต่ไม่เป็นไรหรอก เธอว่ายน้ำเก่ง น่าจะว่ายมาได้แหละนะ มาหรือยังนะ ที่รัก ที่รัก พ่อครับ ว่าไงจ๊ะลูก แม่มายังครับ โอ้ย พ่อครับ น้ำสูงมากเลยนะครับเนี่ย แล้วบ้านเราจะท่วมไหมครับเนี่ยพ่อ เออ พ่อว่าไม่น่าท่วมนะ เราก็ปลูกบ้านที่มันสูงมากๆแล้วเนี่ย ผม ผมว่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะหัดว่ายน้ำกัน นี่ก็ว่ายมาตั้งหลายวันละ เป็นยังไงบ้างล่ะลูกฮะ ก็ดีนะครับพ่อ เฮ้ย น้ำท่วม น้ำท่วม ท่วมมาถึงนี่แล้วเหรอเนี่ย โห จะทำยังไงดี หวังว่า บ้านฉันจะไม่จมหายไปใน น้ำหรอกนะ ไม่ ไม่ต้องไม่เป็นแบบนั้น เรือ ใช่ ฉันต้องซื้อเรือเพิ่ม เฮ้ย ทำยังไงดีเนี่ย ไม่เป็นไร สู้ มาโชคดีนะเนี่ย ฉันซื้อห่วงยางไว้ด้วย โอเค เดี๋ยวสำรวจก่อน อืม ก็ไม่ลึกมากเท่าไหร่นะ ไป ไป โอ้ น้ำหนาวเย็นจังเลย เฮ้ย ฝนหยุดสักทีเถอะน่า ตกขนาดนี้ โห น้ำท่วมก็ต้องมีพวกปลาสินะ พ่อครับ แม่ว่ายน้ำมาแล้วครับนู่น ไป เราไปรับแม่กันดีกว่า เป็นไงบ้างคุณ ก็ดีค่ะ เสียงเป็นอะไรน่ะ สงสัยจะเป็นหวัดแล้ว นั่นน่ะสิคะคุณ พ่อครับ สนุกจังเลยครับ ใช่ พอว่ายน้ำเป็นอะไรมันก็สนุกเป็นอย่างนั้นแหละ ดูสิ เห็นพ่อไหม ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย โอ้โห แต่ก็ระวังด้วย มาเร็วค่ะคุณ ขึ้นบ้านเถอะ ไปเร็วๆ เมื่อเช้าอ่ะ เขาบอกว่าฝนจะตกอีกหลายวันเลย อืม อะไรกันเนี่ย ห่วงเล่นน้ำ โอ้ แป๊บเดียวเอง น้ำท่วมบ้านแล้วเหรอ โอ้โห แม่ครับจะทำยังไงครับเนี่ย ชั้นล่างอยู่ไม่ได้แล้วครับแม่ อืม นั่นน่ะสิคะ คุณทำไงดี แม่ครับ ผมไปดูข้างบนก่อนนะครับ โอ้ย ดีนะเนี่ย บ้านเรามีสองชั้น ถ้ามีชั้นเดียวมีหวัง อยู่ไม่ได้แน่ๆ โห นี่น้ำท่วมขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย นั่นน่ะสิ เฮ้ย ขอให้ ฝนหยุดตก ภายในวันสองวันนี้ด้วยเถิด ไม่อย่างนั้นแล้วก็ เราอาจจะจมน้ำตายก็ได้ ฉันซื้อเรือไว้แล้วค่ะ แต่ก็ไม่รู้จะทันหรือเปล่า เฮ้ย มาส่งเร็วๆเถอะนะ ดูสิน้ำท่วมขนาดนี้แล้ว ฉันยังไม่อยากตายนั่นเนี่ย ทำไมท่วมสูงจัง จริงสิ ถ้ามันท่วมเยอะกว่านี้แล้วก็เราต้องขึ้นไปบนหลังคาแล้ว นี่คุณคะ ทำอะไรอยู่คะน่ะ คุณคุณคุณ น้ำท่วมสูงแล้ว ดูสิ มันขึ้นมา จะถึงชั้นสองแล้วนะ แม่คะ หนูกลัวจังเลยค่ะ นั่นน่ะสิครับ แม่กลัวจังเลยครับ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว พ่ออยู่นี่ โห แป๊บเดียวเอง ท่วมขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย ของใช้ในบ้านพังหมดแล้ว เสียดายจังเลย เฮ้ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราขึ้นไปอยู่ บนดาดฟ้าก็ได้ โห เฮ้ย แล้วอย่างนี้จะทำยังไงเนี่ย พ่อเอาเต็นท์มากางมาตรงนี้ครับ อ่ะ เราก็ปล่อยตัวให้มันชิลไปเถอะ ไหนๆมันก็ท่วมมาแล้ว เราจะนอนเต็นท์ท่ามกลางน้ำท่วม ดีไหมล่ะลูก โอ้ยพ่อเราจะไม่เป็นหวัดหรอกครับเนี่ย ไม่เป็นหรอกนะ เชื่อพ่อเถอะ เฮ้ย แล้วเตาย่างบาร์บีคิว ลูกมีเนื้อสัตว์เหรอครับพ่อ มีสิ ในตู้เย็นเราก็ยังเหลือกับข้าวอยู่ตั้งเยอะแน่ ฮึม พ่อคะ หนูอยากไปโรงเรียนแล้วค่ะ จะไปได้ไงปิดเทอม พ่อครับ อะไรอีก ผมกลัว